มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานออก 65239 นะครับ 65239 สัปดาห์นึงเจอกันได้ 6 วันครับ วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้สำหรับฮานอยปกติชอบ0ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง0นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง0เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบนะครับ จัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับสำหรับฮานอยปกติวันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ0นะครับ เจาะครับผม05 07 09ครับ 05 07 09นะครับ35 75 95ครับ มา3เข้าไปครับผมมา3เข้าไป305 307 309ครับ335 355 375แล้วก็395นะครับสำหรับฮานอยปกติ 18:30 น.รู้ผลนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ วันนี้เดี๋ยวลงหวยรัฐบาลให้ด้วยนะครับยังไงลองติดตามรับชมรับฟังที่ช่องได้นะครับผมสวัสดีครับ